หนึ่งตลับเก้าสิบ
เก้าสิบ
บาท
ล้านหนึ่งเก้าสิบ
ล้านตลับ เก้าสิบ ล้าน
เมื่อใครได้ล้านตลับสมัยก่อนนะได้ล้านตลับขายได้เป็นล้านเนี่ย
อืม
ศิลปินมีบ้านมีรถนะไม่ใช่แค่ศิลปินนะทีมงานทั้งหมดเรียกว่าอูฟู่อะตีว่าถ้าเกิดล้านวิวหมื่นหนึ่ง
อา กลาง ๆเอา คร่าว ๆ เออ
ถ้าร้อยล้านก็แค่หนึ่งล้าน
อา
โอ้ห่างกันเยอะ
เป็นไง
แต่มันมีข้อดีที่แตกต่างกันเว้ยสวัสดีครับมาพบกับ Pocket Book
เฮ้ย
บันทึกลับฉบับดนตรีนะฮะวันนี้หน้าสองมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ
ล้านตลับกับร้อยล้านวิว ใครแน่กว่ากัน
ประเด็นนี้ค่อนข้างซีเรียสนะเอาจริงๆเพราะว่าผมอะผมบอกตรงว่าผมก็อยู่ในทั้งสองยุค
อืม
ยุคทั้งล้านตลับแล้วก็ยุคทั้ง
ยอดวิว
ยอดวิวแต่คำว่าล้านตลับผมไม่ได้นะแต่หมายถึงว่า <laughs> ได้อยู่ในการสัมผัสของเรื่องเทปเรื่องซีดี
อา อา
อยู่
อืม
แล้วก็มาอยู่ในยุคที่เราทำเป็นเพลงเพลงเป็นแบบยอดวิวดูยอดวิวกันก็อยู่ถามว่าไหนดีกว่ากันนะถ้าเกิดในเบื้องต้นเนี่ย
อืม อืม
ผมบอกว่ามันมีข้อดีที่แตกต่างกันเว้ย
อืม
มันจะมาบอกว่าอันไหนดีกว่ากันนะคงไม่ได้
อืม
จะบอกว่าล้านตลับแม่งดีกว่าในการทำณวันนั้นเมื่อใครได้ล้านตลับสมัยก่อนนะได้ล้านตลับขายได้เป็นล้านเนี่ย
อืม
ศิลปินมีบ้านมีรถนะไม่ใช่แค่ศิลปินนะทีมงานทั้งหมดเรียกว่าอูฟู่อะ
อา คือวันนี้นะผู้มาในฐานะล้านตลับ ผู้อยู่ฝั่งนี้เพราะว่าผู้ถามพี่โอ๊บมาแล้ว
เพราะว่า
พี่โอ๊บ เพิ่มศักดิ์
อ๋อพี่โอ๊ตสะอา
นี่อ้างชื่อเลย
อ่ะ
คือผู้ถามพี่โอ๊บมาว่า เฮ้ย พี่โอ๊บ คือพี่โอ๊บก็อยู่ในยุคตลับด้วย แล้วก็ยาวมาจนถึงตอนนี้ด้วย
มาตรงนี้พี่ก็คืออยู่ทุกยุค
ใช่
เหมือนกัน
พี่โอ๊บครับ ล้านตลับที่ว่าเนี่ย กับร้อยล้านวิวเนี่ย มัน มันต่างกันขนาดไหน ใครแบบแน่กว่ากัน แกก็ แกบอกว่า เอาเป็นว่าเมื่อก่อนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ ทำงานกัน หนึ่ง ปี ทำงาน สาม เดือนใช่ไหม ประมาณนี้ไหม?
หนึ่งอัลบั้ม
อืม
เวลาที่จะทำสร้างเพลงมาหนึ่งอัลบั้ม
ครับ
มันมีช่วงเวลาของการอยู่ในห้องอัดทำเพลงคิดเพลงก็ประมาณสามเดือน
ครับ
เสร็จปุ๊บออกไปทัวร์ออกไปทัวร์ไปทำงานกัน
อืม อา
อันนั้นคือยุคสาม สามเดือนนะ
อืม
มันมียุคย้อนกลับไปหลังก่อนหน้านั้นอีกนะที่ทำงานกันเป็นปีเลยเพราะว่าสมัยก่อนน่ะเวลาที่จะทำงานเกี่ยวกับเพลงอ่ะมันไม่ได้เหมือนสมัยนี้ที่แม่งเปิดคอมปึ้งมี
ครับ อืม
interface ปั๊บปั๊บสร้างงานกันได้
อืม
แต่ก่อนจะทำอะไรแต่ละทีมก็ต้องเข้าห้องอัดเปิดจอห้องอัดจะคิด demo demo อะไรมันก็ต้องทำงานห้องอัด
อืม เมื่อก่อนทำงานเพลงอัลบัมหนึ่งเขา ขั้นตอนเขา
ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างเข้มข้น
อืม
ในหนึ่งอัลบั้มเนี่ยกว่าจะสำเร็จเสร็จออกมาเนี่ยในการวางวางฟังก์ชันเพลงของของหนึ่งอัลบั้มอะสมมติ
อืม
สิบเพลง
อา
สมมุติเอายึดของผมเป็น
อา
เป็นเป็นเป็นหลักก่อนนะฟังจะได้ฟังกันแบบง่ายๆเช่นสมมติมีสิบเพลงเนี่ยเราอาจจะวางเพลงเร็วสักสามเพลง
อา
เพลงช้าสามเพลง เพลงกลางสักสี่อ่ะถ้าเกิดเป็นวอลล็อกอาจจะเพลงเร็วสี่เพลงช้าสามกลางสามคราวนี้พอเพลงเร็วสี่สี่เนี้ยฟังก์ชันมันแตกต่างกันยังไงดี
อืม อืม อืม
เพลงเร็วโปรโมทสักหนึ่งเพลงให้เห็นเข้มข้น
อา
เพลงเร็วแบบโชว์ของไหม
อา
เพลงเร็วแบบฟังง่ายๆ แล้วก็อะไรสักอย่างไหม
อืม
เพลงช้าสามฟังก์ชันเนี่ยเพลงเร็วหัวหัวเลย
อืม
ปังๆเลย คือมันมีการวางฟังก์ชัน
คือวางกันเป็นอัลบัม
วางกันเป็นอัลบั้ม
ไม่ใช่วางกันเป็นเพลง
ใช่ แล้วก็ในหนึ่งอัลบั้มนอกจากฟังก์ชันที่มันถูกแยกไปแล้ว มันก็ต้องดูว่าอัลบั้มนี้เราจะพูดถึงคอนเซปต์อะไรกันดี
แล้วก็จะคุมอยู่ในนี้
เสร็จปุ๊บสีสันไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพลักษณ์ต่างๆ
อืม
มันจะสอดคล้องกับการทำงานอัลบั้มแบบนี้ยังไง
อืม
มิวสิกวิดีโอจะเป็นแบบไหน ใครจะเป็นคนมาทำงานด้านนี้ ใครจะทำอะไรแบบนั้น
อืม อืม
art di จะเป็นยังไง ทุกอย่างมันจะถูกแบบประชุมแล้วคุยกันแบบกลุ่มใหญ่ๆ ก้อนใหญ่ๆ ที่ทำงานกันแบบ
อืม
ใหญ่พอสมควร แต่ถ้าเกิดมาทำในยุคนี้มันก็อย่างที่บอกว่ามันก็อาจจะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึง
อืม
ตรงที่ทุกอย่างพอเราคิดกันอย่างเข้มข้นปั้ง พอออกไปพัวเป็นอัลบั้มเพลงมันอาจจะถูกฟังแค่เพลงสองเพลง
อ๋อ
แล้วเพลงอัลบั้มมันก็อาจจะหายไป มันก็เกิดความเสียดาย
อืม อืม
เพราะเราก็ลงทุกอย่างลงไปในนี้
อืม ซึ่งต่างกับสมัยนี้ใช่ไหม สมัยนี้เขาทำกันเป็นซิงเกิลไหมพี่ หรือว่า
สมัยนี้ส่วนใหญ่ตอนนี้มันเป็นซิงเกิลซะส่วนใหญ่ ด้วยจากอาจจะหลายหลากหลาย
อืม
หลากหลายอย่างคือคนฟังทุกอย่างมันรวดเร็วขึ้น
อืม
คนขี้เบื่อง่าย
อืม
เพลงหนึ่งแป๊บๆไปละ
เออ
อีกเพลงหนึ่งมาอีกละ วันนี้ทำเพลงแบบนี้ คนนึกว่าคนน่าจะชอบเพลงแบบนี้แหละ
อืม
เพลงแบบนี้น่าจะอยู่ได้ยาวๆ ไอ้บ้า
อา
อาทิตย์หน้า แบบนี้เขาไม่ชอบแล้วอะมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม อา
การเลือกของคนฟังมันก็หลากหลายขึ้น
อืม
คนมันก็ไม่ค่อยจำเจกับการฟังอะไรที่มันซ้ำเดิมมากขึ้นเหมือนกัน
อืม
มีช้อยได้เยอะขึ้นอะ
อืม
มันก็ค่อนข้างรวดเร็วไง สมัยเนี้ยเขาก็เลยเน้นๆมาก่อนหนึ่งเพลงด้วยจากการที่เราก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของตัวเงินมั้ง
อืม
ตัว
ต้นทุนในการทำอย่างเงี้ยเหรอ?
ต้นทุนมั้งใช่ อะไรหลายๆอย่าง เพราะเดี๋ยวนี้มันทำกันได้ง่าย มันทำกันได้เยอะขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม มัน มันยากกว่าไหมพี่?
แต่ก่อนสมัยก่อนนะ สมมุติปล่อยเพลงทุกวันอังคารหรือพุธอะไรไม่รู้อาตีซะว่าปล่อยเพลงกันทุกวันอังคาร
อาๆ อืม
วันอังคารนั้นอาจจะมีแค่ศิลปินสักประมาณสัก สามสี่ตัวที่แม่งมาชนกัน
อืม
หรือสี่ห้าตัว แต่สมัยนี้สมมุติถ้าเป็นวันอังคารเนี้ย แม่งอาจจะมีสักสิบเพลง
<chuckles> เออ
ที่แม่งมาทุกวันอังคารแล้วก็วันพุธก็มีอีก
เออ
วันพฤหัสแม่งก็มาแล้ว วันศุกร์แม่งก็มาแล้ว สมัยก่อนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
มันจะมีช่วงว่าเออเฮ้ยมันจะมีแค่เนี้ย
อ๋อ มีเป็น เป็น สล็อต ว่าช่วงนี้ต้องหลีกทางให้อันนี้อย่างเงี้ยเหรอ?
เออ มันจะมีมันจะมีมันมันจะหลีกทางกันไป แต่การทำงานแบบล้านตลับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
ที่กว่าคุณจะได้ล้านตลับกว่าคุณจะได้เงินที่มันมหาศาลขนาดนั้น
อืม
หรือกว่าในหนึ่งอัลบั้มของศิลปินจะได้ล้านตลับมันไม่ได้ได้กันทุกคนไง
อา
ก็ลองไปดูดิ ลองไปดูใน แท่นกันนะว่าใครใครได้ล้านตลับบ้างอะ
อืม อย่าง อย่างยุคตอนที่พี่ป๊อกอยู่มีล้านตลับไหม ใครเป็นคนได้บ้างที่แบบพี่ป๊อกอยู่ในบรรยากาศนั้นน่ะ?
loso ไง
loso
มีแน่นอน
อา
พี่เบิร์ตต้องมา
อา
ผู้หญิงทัทยังต้องมี
อา
ตินาต้องมา
สาวน้อยมหัศจรรย์ อา
พวกนี้พ็อปหมด
อืม
แล้วเพลงดังทุกเพลง
อืม
แต่ก่อนเวลาเขาปล่อยได้ไหมด้วยความว่าศิลปินมันไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมาก มันปล่อยกันแทบทุกเพลงเลยสองเดือนที คืองานหนึ่งอัลบั้มต่อให้ถูกสร้างงานนานจริง
อืม
แต่ว่ามันสามารถทำให้ดังได้เกือบทุกเพลงเลย
ถูกใช้งานได้หมดในนั้น
แต่ก็ไม่ได้ง่ายไง แต่ก่อนเวลาสร้างเพลงกันนะพวกพี่ๆที่แกรมมี่เท่าที่เคยคุยที่เห็นเนี่ย
เออ
นั่งประชุมกันโต๊ะใหญ่เลยนะ ทีมเนื้อต้องมานั่งกันแล้วว่าแม่งอย่างที่บอกไงวางแล้ว
อืม อา อา
เนื้อหายังไง
อืม
ดนตรีใครทำโปรดิวเซอร์กว่าจะผ่าน
อืม
กว่าจะแก้กว่าจะไข
อืม
ก็เหนื่อย
อื้อฮือ
อ้วกเหมือนกัน
อา แล้วอย่าง ZEAL ก็คืออยู่ใน
แต่พอพอมาเป็น ZEAL นี่แม่งโชคดีเนาะ
เออ ไงพี่?
ผมเนี่ยแม่งโชคดีตรงที่ผมอยู่กับมอมิวสิกกับพี่ป้อม
อืม
ผมแม่งเป็นค่ายเหมือนจะเป็นค่ายที่ไม่ต้องเพลง ไม่ต้องเอาขึ้นไปอยู่บนโต๊ะกับผู้ใหญ่คือถ้าพี่ป้อมฟัง
อา
ว่า
พี่ป้อมนี่ก็คือพี่ป้อม อัสนีอา
อัศนีอะแบบพี่ป้อมแบบเอ้ยโอเค ก็เราก็ลุยได้เลย
อา
แต่วงอื่นๆหลายๆวงเนี่ย ที่จะต้องขึ้นไปกว่าจะถึงตรงนั้นอ่ะ
ลากเลือด
เออ
แล้วพอคุยกับพี่โอ๊บเนี่ย พี่โอ๊บบอกว่า ถ้าแบบล้านตลับจริง ๆ นะ แค่โปรดิวเซอร์อะ ก็จับเงิน
มหาศาลแล้ว
มหาศาลแล้วนะ
ใช่เพราะว่าการแบ่งเงินนะตอนนั้นน่ะมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าโปรดิวเซอร์ได้กี่บาท
อืม
อ่าศิลปินได้เท่าไหร่
อืม
สมัยก่อนมันก็จะมี break even ใช่ไหม
อืม
เกินสามหมื่นม้วนขึ้นไปสามหมื่นหนึ่ง
อา
ก็เงินก็ถึงตัวศิลปิน
อา
ที่ม้วนแรก แต่คราวนี้ก็แต่ละศิลปินก็
อืม
คงจะมีสัญญาแตกต่างกันไปว่าคุณได้เงินหนึ่งนั้นน่ะกี่บาทก็ว่ากันไป
อืม อืม
ก็แบ่งจัดสรรกันไป แล้วคิดดูว่าจากหนึ่งถึงกว่าจะไปถึงล้าน
อืม
แล้วบางคนน่ะเอาอย่างนี้ยกตัวอย่างอย่างพี่เสกเนาะ
อา
พี่เสกไม่ได้เป็นแค่ศิลปินที่ที่รับแค่ตรงนั้นอ่ะ
อืม พี่เสก
เขียนเพลงอ่ะ
เขียนด้วย
เขียนเพลงเองทำนองเรียบเรียง
เนื้อทำนองเรียบเรียงโอ้โฮ
เนื้อทำนองเรียบเรียง
ก็คือ <laughs> เป็นไรพี่ พี่เป็นอะไร
สุดยอด
<laughs>
ไม่แล้วเพลงเขาอมตะด้วยไง
อา อา ใช่ ทุกวันนี้ยัง โอ้โฮ
ใครหลายๆคนอ่ะอายุนั้นอ่ะก็บอกตรงๆว่าคนที่ทำเพลงเขียนเพลงเองมันก็ไม่ได้เยอะ
อืม
แต่พี่เสกก็คือตัวอย่างของการทำคนทำเพลงเขียนเพลงเองทำงานเอง
อืม
แต่สมัยก่อนศิลปินหลายๆคนที่เป็นล้านตลับก็จริง แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกสร้างงานเอง เป็นผู้นำเสนอ
อา
เป็นศิลปินเป็นผู้นำเสนอผลงาน แต่ก็จะมีทีมที่เขียนเนื้อ
อืม
ทีมของคนทำเพลงโปรดิวเซอร์
อืม อืม
ทีมนักแต่งเพลงอะไรเงี้ย
อืม
เห็นป่ะมันก็แตกต่าง มันก็คราวนี้มันก็กระจายรายได้กันไป
อืม
แต่อย่างพี่เสกที่คือทุกอย่างครบ เหมือนกับยุคนี้ ยุคนี้ส่วนใหญ่เด็กๆน้องๆทุกคนหลายๆคนทำเพลงเองอะไรเอง
อา
ทุกอย่างมันจบอยู่ที่ตัวเองเหมือนกัน
อืม เมื่อก่อนน่ะการ การที่เราจะโพรโมตช่วงยุคเทป ยุคตลับอะ
อืม
มัน ช่องทาง ช่องทางมันไม่ได้เยอะแบบนี้ใช่ไหม? ยุคที่พี่ป๊อก
แต่เป็นช่องทางที่ชัดเจนเลยไง
อืม
ถ้าถามผมนะ
อืม
สมมติแกรมมี่ถ้าจะโปรโมทเพลง
อืม
แต่ก่อนแกรมมี่มีอะไรบ้าง วิทยุของตัวเอง
อา
มีรายการเพลงของตัวเอง
อา
ทุกคนต้องดู ทุกคนต้องฟัง แต่ก่อนหาฟังอย่างอื่นไม่ได้
อืม อืม
ไม่มี Apple ไม่มี YouTube ไม่มีอะไร
อืม
แบนด์เซเว่นออกอัลบั้มมาปั๊บ
อา
ผมก็นั่งรอเลย แบงแบงงี้
อา
รอดูคอนเสิร์ตอะไร
อืม
Happy Birthday
มี Five Live พูดทัน Five Live ด้วยอา
เจ็ดสีคอนเสิร์ต ไฟไลฟ์อะไรพวกนี้ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เขาสร้างมาเพื่อโปรโมทให้กับ
เพื่อเสิร์ฟเสิร์ฟงานเขา
งานของเขาไปแล้ว เพลงฟังจากวิทยุฟังอะไร
อืม
A-Time ไง
อา
ปึ้งมาเลย อี เอฟ เอ็ม อะไรต่ออะไรวัยรุ่นฟังอะไรอันนี้
เปิดอัดเข้าไป
คือมันถูกเสิร์ฟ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 
อืม
คนเวลาเลื่อนอะไรมันก็จะได้เจอแต่อันนั้น
อืม
นี่คือค่ายแกรมมี่ อาร์ เอส เขาก็มีของเขา
อืม
เห็นป่ะมันก็มีแค่นี้
คือ ผู้ถามพี่โอ๊บเนี่ย พี่โอ๊บบอกว่า สมัยก่อนโพรโมตง่ายกว่าสมัยนี้อีก ทั้ง ๆ ที่ช่องทางเราแบบโพรโมตให้คนได้ยินน่ะ
เพราะ เพราะว่าพอออกปั๊บเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินสายอะไรบ้าง
อา
ไปวิทยุคลื่นวิทยุก็เป็นคลื่นของเรากันเองนี่แหละ
อา
ไปรายการก็เป็นรายการของเรากันเองนี่แหละ
อืม
มันชัดเลยว่าเราจะเดินเข้าไปจุดไหนจุดไหนแต่นี้พอออกไปปั้งตอนนี้วิทยุ
อืม
ไปยากไหมไปน้อยไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่มีแต่ไปแล้วคนฟังน้อยไง
อืมอืม อืม
สมมุติกลุ่มเราถ้าเป็นเพลงที่แม่งเจาะกลุ่มวัยรุ่นปั้งวัยรุ่นแทบไม่ค่อยฟังวิทยุน้อยน้อยขึ้น
อืม ใช่
เพราะเขาสามารถเลือกเพลงเขาฟังเพลงในหูฟังแล้วปะ
อืม
เขาอยู่ของเขาแล้วเขาสามารถฟังสมมุติเขาฟังสักฮุกหนึ่งแล้วเขาไม่ชอบก็เปลี่ยน
อืม อา
ปัดละ
แต่เมื่อก่อนไม่ได้เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเนี่ย
ต้อง ได้ยินก็ต้องฟังไปจนกว่าจะ
แล้วเมื่อก่อนนะจะเล่าให้ฟังว่าผมเคยได้ยินพี่ๆคนหนึ่งเขาเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเวลาฟังเพลงกันนะ
อืม
สมัยนี้คือใส่หูฟังกันอยู่งี้
อา
สมัยก่อนเนี่ยแม่งทุกบ้านจะต้องโชว์เครื่องเสียงตัวเองฮะ
<chuckles> อาๆ
ใหญ่ๆ
ๆ
ผมเนี่ยแหละก็เป็นคนหนึ่งนะที่รู้จักพวกเพลงคาราบงคาราบาวจากพ่อนี่แหละ
อืม
นอนนอนอยู่อะไรก็เสียบวิทยุแล้วปั้งเปิดพอเปิดเสียงดังเนี่ยไม่ใช่แค่เราได้ยินนะข้ามวงข้ามบ้านได้ยินแล้ว
อา อา
นี่แม่งโปรโมทแล้วนะ
อา เป็นการโพรโมตไปโดยปริยายเออ
นึกออกว่า นึกออกว่าเครื่องเสียงแต่ก่อนคนมันเปิดกันแบบนี้
ๆ อา
เครื่องเสียงใหญ่ๆเครื่องเสียงดัง
ได้ยินกันหมด
ใครฟังอะไรข้างบ้านฟังอะไรนี่กูได้ยินแล้วเพลงอะไร
แล้วเปิดทุกวันไม่ซึมได้ไง
เปิดทุกวันเช้าๆมาเปิดเพลงกันแล้วเปิดปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วก็แล้วเทปสมมติซื้อคาราบาวมาปั้งก็เสียบ
อา
Made in Thailand อย่างนั้น
อา
ก็เปิดฟังชอบฟังเพลงนี้เสร็จจะ skip ไปอีกเพลงหนึ่งไม่ได้มันก็ต้องฟังให้จบเพราะฉะนั้นฟังแม่งทุกเพลงแล้ว
อา อา โพรโมตนี่คือพี
ฟังไปแล้วทุกเพลงแล้ว
อาร์ ชั้นดี
ใช่ก่อนที่มันเป็นซีดีนะ
อืม
ซีดีมันอาจจะ skip ได้อะไรได้
อา
แต่ก็จะเป็นการฟังแบบนั้น
อืม
โอเคต่อให้มันมี Walkman หรืออะไรก็แล้วแต่แต่แต่ก่อนคนอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะไม่ได้มีง่ายขนาดเหมือนเป็นโทรศัพท์ไง
อืม
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์พอคนฟังเพลงอะข้อดีผมความรู้สึกผมนะ
อืม
โชคดีของเด็กๆหรือผู้คนที่ได้ฟังเพลงสมัยนี้คือเขาสามารถอยากฟังในสิ่งที่เขาต้องการก็ได้
อืม
สไตล์เพลงมันเยอะขึ้น
อืม
สมัยนี้มันเยอะจริง แต่สไตล์เพลงมันก็เยอะขึ้นตาม
อืม
คนทำเพลงก็มีความสุขเหมือนกันที่จะสามารถนำเสนอแปลกใหม่
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเน้นอิงพ็อปอย่างเดียว เพราะบางคนเขาอาจจะไม่ได้อยากจะต้องการนำเสนอแบบนั้น เขาต้องการสร้างงานอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
ก็เป็นข้อดีนะ
อืม
ก็เป็นข้อดี แล้วก็ไม่ใช่แค่ของเพลงไทยนะ สมัยก่อนกว่าจะหาเพลงฝรั่งฟังได้ยาก
อืม อ๋อ
เราก็ต้องไปซื้อซีดีของเราเอง ซื้อเทปของเราฟังเอง
อืม
แล้วเวลาเราไปซื้อสมัยก่อนนะ มีสักกี่ร้านที่จะให้มึงฟังก่อน
อืม
แต่ก่อนมี Tower Record ก็ค่อนข้างจะดีหน่อย
อืม
ที่มันเข้ามาแล้วเราก็จะไปเลือกฟังได้ จะมีอีกกี่ร้านนะโดเรมี
อา
ที่จะไปขอ
ไม่
ต้องไปยืนต่อแถวด้วย
ไม่รู้จักเลยอะ โดเรมีอะ
พอสมมติคนไม่มาก็ป้าครับ
อา
ผมอยากฟังประมาณต้องถามก่อนนะ
อา
อะไรอ่ะแต่พี่นะก็อยากฟังประมาณแบบ
อา
ผมอยากฟัง acid jazz ช่วงนี้มีอะไรมั่งครับ
อา
แกก็จะนำเสนอให้เรา อืม ลองหน่อยได้ไหมครับ
อา
อ่ะแกก็จะเปิดให้ฟัง
ยาก หา หา
มันบางทีเราก็
หาแหล่งข้อมูลยาก
แล้วแหล่งข้อมูลสมัยก่อนก็คือ ผมก็ต้องซื้อหนังสือไง
เออ
พวกหนังสือ Guitar Mag หรือหนังสือสีสันอะไรเงี้ยเพื่อมาเปิดดูคนที่เขาวิจารณ์วิเคราะห์เพลง
อืม อืม อา ๆ
แล้วเฮ้ยอัลบั้มนี้แม่งดูดีเว้ยก็ต้องไปซื้อมาฟังกัน
อืม นี่แหละ เรื่องนี้ด้วยเออ
แต่สมัยนี้อ่ะสมมุติผมฟังเนี่ยผมเปิดผมอยากลอง
อืม
test ผมอยากหาเพลง soul หรือเพลงร็อกใหม่ๆเปิดปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลยกี่วงกี่วง
อืมๆ
ก็เลือกฟังไปดิไม่ชอบก็ปัดออก
อา อา อา
ชอบไหมไม่ชอบอ่ะชอบจิ้มเก็บไว้ ก็เหนื่อยง่ายแต่ก็เหนื่อย
ง่ายไปหมด เออ
ศิลปินมันก็เหนื่อยเหมือนกัน
<chuckles>
แต่สมัยก่อนมันก็ค่อนข้างเข้มข้นไงอย่างที่บอก
อืม เอาเป็นว่ามาดูเรื่อง <tsk> รายได้ที่แบบเห็นกันชัด ๆ เลยนะ คูณกันให้ตรงนี้เลย
อืม
เมื่อก่อนอะ เอาตีง่าย ๆนะ
เอาเอาแต่ก่อนนะ
เทปม้วนหนึ่ง
แต่ที่ทำไมมันสับกันว่าทำไมมึงจะมึงมึงจะมาเป็น
<chuckles> กูชอบไง <chuckles>
ทุกชอบร้อยละเอาชอบแบบล้านตลับใช่ป่ะ
กู ช ชอบยุคล้านตลับเพราะว่าผู้คุยกับพี่
อ่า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 
ๆ แล้วอะ เขาบอกว่า เฮ้ย
แต่รู้สึก happy มาก
เรานักแต่งเพลงไง
ว่าเราอยากให้มันอยู่กลับไปอยู่ในยุคนั้น
ผู้อยากไปอยู่ในยุคนั้น เพราะว่าเขาบอกว่า มึงอะมาช้าไป ยุคที่เฟื่องฟูอะมันผ่านไปแล้ว
ยุคนั้นทำงานสนุก
แล้วมันสนุกมาก
ทำงานสนุก
สมมุติคร่าว ๆ นะ เทปอยู่ใน เอาตีไป เก้าสิบบาท หนึ่ง ตลับเก้าสิบ
เก้าสิบ
บาท
ล้านหนึ่งเก้าสิบ
ล้านตลับ เก้าสิบ ล้าน อา
หักนู่นหักนี่ก็ยังเยอะอยู่
ก็ยังเยอะอยู่
ก็เยอะถ้าเกิดเป็นสมัยนี้ถ้าเป็นถ้าแค่ยึดจาก
อา
YouTube
อา ยูทูบอะ
YouTube ถ้าล้านวิวก็เอาเฉลี่ยนะผมไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณสักหมื่น
เอาเฉลี่ยอา ๆ ๆ เพราะว่าเพลงพี่ก็เกือบแล้วนะ ฮะ
เกือบเกือบ
เจ็บเจ็บน้อยที่สุด
เกือบร้อย
<chuckles> เกือบ ร้อย เกือบ ร้อย
ไปตามให้อีกหน่อย
เกือบ ร้อยล้าน วิวแล้ว
แต่ว่าล้านวิวก็ตีสักหมื่นผมไม่แน่ใจ
อา อา ป
ตีว่าถ้าเกิดล้านวิวหมื่นหนึ่ง
กลาง ๆเอาคร่าว ๆ เออ
ถ้าร้อยล้านก็แค่หนึ่งล้าน
อา
โอ้ห่างกันเยอะ
เป็นไง
แต่ แต่อย่าลืมว่าพอคนมันได้เห็นกันเยอะสำหรับศิลปินหนึ่งคนนั้นนั้นอะในแพลตฟอร์มนะทุกวันนี้เนี่ย
อืม อืม
มันสามารถสร้างตัวตนอื่นๆได้อีกหลายหลากหลายเช่นบางคนตอนนี้ก็ไปทำรายการเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ อืม
ให้คนเข้าไปตามดูในไลฟ์สไตล์ที่ต่างๆกัน
อืม
อาจจะไม่ใช่แค่ร้องเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำได้
เหมือน เป็นใบเบิกทางในในอีกมิติแล้ว
ใช่ ซึ่งสมัยก่อนค่อนข้างยากหมายความว่าใครเป็นศิลปินก็เป็นศิลปินเลยไง
ครับ
จะมาเป็นพิธีกรมันมันน้อยถ้าเบื่อคนที่มันไม่ได้แบบโอ้โหตัวนี้คือคนนี้คือแบบออร่าชัดเจนมากว่าคุณไปเป็นดาราได้คุณ
มันข้ามขั้วยากใช่ไหม? อา อา
คืออันเนี้ยถ้าเบื่อที่ผู้มองคือผู้มองแค่ศิลปินที่โดดเด่นทั้งหมดไง
อา ๆ ๆ ใช่
แต่คนที่อยู่ข้างหลังล่างนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นร้อยเลยนะมึงมันไม่ใช่เยอะนะเราไม่ได้มองแค่ล้านตลับมันมีคนที่ที่มันไม่ล้านแล้วก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ดังมากอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อย
อืม อาที่ไม่ถึงล้าน อือ ๆๆ ครับ
แต่อันเนี้ยสำหรับคนที่สมมุติได้ล้านโอเคเงินอาจจะไม่สูงแต่เขาสามารถทำอะไรต่อยอดอะไรตรงนั้นได้อีกเยอะ
อา อ๋อ ก็มี
นึกออกปะ
มีข้อดี
ถึงบอกว่าข้อดีมันต่างกันเว้ย
อืม อืม
สมัยก่อนใครที่ดังมากๆอ่ะ
อืม
อาจจะบอกว่าเอ้ยก็ไม่ได้ทำอะไรไม่เขาทำ
อืม
วงร็อกเกือบทุกวงนะในยุคพี่นะเกือบทุกวงนะโฆษณามอไซค์กันหมดนะเป็นพรีเซนเตอร์นะ
อา <chuckles> เออ ๆ ๆ ๆ
ยกเว้นใคร
ZEAL
ซิล
เฮ้ย
ไม่เคยเลยครับสำหรับมอไซค์ที่อยากจะติดต่อพวกเรา
<chuckles> ไม่ พูนึกว่าพี่ปฏิเสธ
ไม่เคยปฏิเสธครับ <laughs> พอกำลังจะดีวงผมพอกำลังจะดีมอไซค์เขาเปลี่ยนเป็นดาราแล้วเขาไม่เป็นวงร็อกแล้ว
อา อ๋อ เขาไปทางนั้นกันหมด
แต่แต่ดัง
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยววนมาใหม่ได้
อันนี้
อาจจะมาแล้ว
ก็แล้วแต่ครับได้หมด
เจ็บน้อยที่สุด เจ็บน้อยที่สุด
เจ็บน้อยที่สุด
เกือบร้อยล้าน วิวแล้ว
ก็นี่แหละเอางี้วนกลับมานี้ก็สุดท้ายเนี่ยทั้งล้านตลับกับไอ้ร้อยล้านวิวเนี่ยมันมันมีความแตกต่างกันโอเคตัวเงินมันแตกต่างกันก็จริง
อาๆๆอาๆล้านตลับกับ อืม อืม
แต่วิธีการอื่นๆของมันหรือในมุมอื่นๆของมันก็แตกต่างเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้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 ยอดเงินที่เห็นเยอะขนาดนั้นแต่ทุกคนก็สามารถต่อยอดจาก
อืม อืม
อะไรต่างๆเหล่านั้นได้มากง่ายขึ้น
ครับ
การทำงานในรูปแบบของสมมุติคุณจะทำรายการกล้องสักตัวหนึ่งอะไรสักตัวหนึ่ง
อืม
ครีเอทีฟดีๆคุณก็สามารถสร้างอะไรบางอย่างดีๆ
อืม
ให้กับสังคมก็ได้
อา
คุณสร้างอันนั้นอันนี้ได้หลากหลายมากขึ้นไง
อืม ก็เป็นช่องทางในรายได้
ใช่
ให้รายได้เขา
ลักษณะของการทำเพลงอีกเช่นกันสมัยก่อนล้านตลับเวลาเขาทำเพลงกัน
ครับ อืม
สิบเพลงกว่าจะเกิดขึ้นได้กว่าจะจบในหนึ่งปีนะครับ
อืม
มันก็มี process เยอะมากมาย
อา
แต่สมัยนี้ทำเพลงได้ง่ายขึ้นจบได้ที่คนเดียวคุณจบได้เลย
อืม
ซาวได้อาจจะได้ดีมากเพราะทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันอยู่กับเครื่องแค่เล็กๆมันก็จบแล้ว
อา ใช่
ง่ายๆ
อา
มันอยู่ที่ครีเอทีฟคุณ
อา
การทำงานของคุณก็อาจจะง่ายขึ้นสนุกขึ้น
อืม
คุณอาจจะไม่ได้ต้องการทำงานเพลงเป็นอัลบั้ม
อืม
กูรู้สึกว่ากูสนุกกับเพลงเพลงนี้
อืม
ฟังก์ชันแค่เนี้ยแบบเนี้ยแค่เพลงเดียว
อืม
เพลงหน้ากูอยากเปลี่ยน
อืม
กูชอบแบบวาไรตี้มากอ่ะ
ก็ได้เลย
กูก็ทำได้ไงกูไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้น
อา อา
ก็ได้แต่สมัยก่อนถ้าคิดอยากจะทำแบบนี้ทำได้ไหมทำไม่ได้
อืม อา
คุณจะมาออกอะไรเพลงนึง
อา
และอีกเพลงนึงจะเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้
<chuckles> อา
เห็นไหมข้อดีมันก็ต่างกันข้อเสียมันก็ต่างกันวัดกันไม่ได้เรื่องตัวเงินก็วัดกันไม่ได้เพราะว่ามันก็มีฟังก์ชันอื่นๆที่มันทำไม่ได้เหมือนกัน
อืม ถูกต้อง สุดท้าย
ว่ามา
ถ้าวันนี้นะพี่ป๊อกถอดหัวโขนของการเป็นนักดนตรีได้ แล้วไปเป็นผู้บริหารเลย ค่ายเพลงสักค่ายหนึ่ง พี่จะเลือกการทำเพลงแบบล้านตลับ หรือว่าร้อยล้านวิว ทำเป็นอัลบัม เป็นซิงเกิล หรืออะไรแบบเนี้ย พี่เลือกแบบไหน?
ถ้าพูดในมุมนี้นะ
อืม
ถ้าให้ถอดออกนะ
อา
พี่พี่ผู้บริหารอย่าเพิ่งมาว่าอะไรผมนะครับ
<laughs> อา ๆ
ยอมผม
อันนี้เป็นค่าย POKKETBOOK เลย
น้อมรับกับทุกๆนั้นนะแต่ถ้าเป็นผมนะ
อืม
ผมจะเลือกทั้งสองฟังก์ชันนี้แหละ
อา
ทั้งร้อยล้านวิวและล้านตลับแต่เพียงแค่เราคงจะต้องดูว่าใคร
เออ อืม
ควรที่จะต้องทำเป็นงานอัลบั้ม
อา
ใครควรที่จะนำเสนอเป็นงานเพลงเป็นชิ้นๆ
อืม ถ้าเป็นอัลบัม อย่างเช่น อย่างเช่น
วงร็อกอ่ะสำสำสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าวงร็อกมันมีความมันมีความสนุกในแต่ละชิ้นงานที่มันค่อยๆปล่อยออกมาในแต่ละชิ้นอ่ะ
ต้องเป็นวงร็อก อือ ๆ อา
โอเค อัลบั้มอาจจะไม่ต้องถึงสิบก็ได้เป็นอี
อืมๆ
พีก็ได้
อา
ห้าเพลงห้าเพลงนี้สมมุติเอาพูดเปรียบเทียบเป็นสีห้าเพลงนี้สีดำอ่าอัลบั้มสองสีแดงสีเขียวคือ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 มัน
อืม อา อา
มันทำรสชาติแบบนั้นได้แต่โอเคถ้าเผื่อเป็นนักร้องพ็อปหรือต่างๆเนี่ยโอเคมันอาจจะทำเป็นวาไรตี้ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นอันนั้น
อืม อืม
เพลงนี้เป็นแบบนี้เลยอีกเพลงหนึ่งเปลี่ยนสไตล์เป็นแบบนี้ก็ได้หรืออะไรแบบนี้ก็ได้
อืม อา
ฮิปฮอปก็โอเค
อืม
พวกฮิปฮอปพวกอะไรก็การเป็น อี พี อัลบั้มก็ดูน่าสนใจ
อา
เพราะฉะนั้นถ้าเบื่อให้ผมมานั่งถ้าเบื่อให้ผมถอด
อือๆ
หัวออกมานะแล้วเป็นผมก็จะทำทั้งสองอย่าง
อืม
ที่มันฟังก์ชันที่แตกต่างกันกับศิลปินที่แตกต่างกันไม่ควรจะทำทุกอย่างให้มันรวมกันและเหมือนกัน
อืม
ในมุมมองของผม
วิสัยทัศน์เหมาะมากนะ
เหมาะจะทำอะไร
<chuckles> เล่น เล่นเบส
อ๋อเล่นดนตรีเหมือนเดิม
<laughs> เป็นผู้บริหารได้เลยเอออะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ประมาณนี้นะพี่วันนี้นะ
ใช่เพราะว่า
เออ
วันนี้
เออ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้นนะ
ครับ
อยากจะบอกกับคนที่ดูลองให้เขาเรียกว่าลองมาแสดงความคิดเห็นกันว่าเฮ้ยล้านตลับกับร้อยล้านวิวอันไหนมันดีกว่ากันหรือจริงๆแล้วมันเหมือนอย่างที่ผมว่าดีเหมือนกันทั้งคู่ก็ได้
อืม อืม อา
ข้อดีข้อเสียมันก็มีมันเหมือนกัน
อืม
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปลองแสดงความคิดเห็นกันมานะฮะแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันต่อก็ได้ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นดีๆแล้วก็สำหรับวันนี้
อา
POKKETBOOK หน้านี้
อืม
พอแค่นี้
อา
แล้วเดี๋ยวมาดูว่าหน้าต่อไปเราจะคุยกันเรื่องอะไรสำหรับวันนี้นะฮะ POKKETBOOK เจอกันคราวหน้าหน้าต่อไป
เออ เออ ขอบคุณพี่ป๊อกนะ